เราไปประเด็นที่สองไปโฟกัสกันที่นอกสภาบ้าง
ค่ะ อ่า
มันมาแล้วอย่างที่เราบอกไว้
มาแล้ว เตรียม
วันจันทร์เนี่ย
ค่ะ
เราพูดเรื่องนี้ท่านผู้ชมไม่ค่อยดูเท่าไหร่
อะไรนะ
เสียใจ
ปารีสโมเดล
เสียใจมาก
ค่ะ
เสียใจมากท่านผู้ชมไม่ดูเท่าไหร่แต่บอกเห็นไหมล่ะ
อืม อืม
นะฮะวันนี้ มัน ผิดจากที่เราพูดที่ไหน
อืม
ถ้าเป็นหวยก็ต้องบอกว่าแหมนะ
ถูกแหละถูกแหละ
ทีหลังเรามาให้หวยกันบ้างดีกว่านะ เพื่อแข่งกับพิธา
อืม
นะเพื่อแข่งกับพิธาก็ให้มาถูก2 งวดแล้วบุญนา
อืม
ซื้อถูกหรือเปล่า
ไม่ถูกนะงวดล่าสุดให้มาไม่ตรงนะ
เลย นี่คุณท่านผู้ชมครับ คนนี้นี่
<laughs>
<laughs> เซียน
ไม่ตรง อย่ามาเลี่ยงบาลีว่าเอาสามตัวมารวมกัน
เอา เขาเลขชุดเขาบอกเลขชุด 05ตรง
เออ ไม่แต่เขาบอกว่าไอ้หมายถึงว่าถ้าจะบอกเนี่ยมันต้องบอกตรงๆสิแบบอย่างอ่ะ 30อ่ะเนี่ยอ่ะก็30อันเนี้ยโอเค
อ๋อ เดี๋ยวเขาก็บอกตอนปูนาฟันธงเรื่องประธานสภาก็ไม่เห็นบอกตรงๆเลยนี่
อื มอ่ะตามนั้น
เอามาเรื่องนี้มาแล้วครับนะฮะปารีสโมเดลเอาปูนาเชิญเลย
มาล่าสุด นายพลส้มนะคะเขาเรียกกันนะคะในวงการเรียกว่า
เป็นสมญานาม
<laughs> สมญานามนายพลส้มนะคะก็คือทางด้านของ
ครับ
พลโทนะคะพงศกรรอดชมพูค่ะซึ่งก็เป็นอดีตแกนนำของพรรคอนาคตใหม่นะคะก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง
ครับ อืม
Facebook นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาโพสต์ว่าอะไรบ้างคุณผู้ชมนะคะเขาบอกว่ายังเชื่อตามนี้อยู่นะครับนะแล้วก็บอกว่าถ้าฝืนเสียงประชาชนคุณภาพเขาใช้คำนี้นะ
อืม อืมอืม อืมอืม
เขาบอกว่าถ้าฝืนเสียงประชาชนคุณภาพเขาบอกว่าไอ้คำนี้เนี่ยขอยืมคำพูดสมัยก่อนหน่อย
อืม
ลองย้อนสอนดูจะได้หมดข้ออ้างแล้วก็บอกว่าคือคนกรุงเทพเนี่ยเสียงคุณภาพของเขานะเขาบอกว่าคือคนกรุงเทพปริมณฑล
อืม อืม
และจังหวัดใกล้เคียงทั้งหมดรวมเมืองใหญ่สำคัญแบบเชียงใหม่ภูเก็ตจังหวัดเขตอุตสาหกรรมแบบระยอง
อืม
แล้วจังหวัดอื่นไม่คุณภาพเหรอคะคุณพงศกรอันนี้ขอถามนิดนึงนะ
อืม อืมอืม
แล้วเขาบอกว่าไม่ต้องทำอะไรมากผู้ปกครองที่คนไม่ยอมให้ปกครองก็อยู่ยากอาจเริ่มจากไม่มีใจทำงานให้เฉยชาเขาบอกว่าเฉยงานไปจนถึงอาจจะมีการนัดหยุดงานทั่วไปแบบในยุโรปรอบละ2สัปดาห์บ้าง1เดือนบ้างสลับกันไปเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม อืม
ขนส่งสาธารณะและเอกชนหยุดหมด
อืม
ร้านค้าปิดตัวพร้อมกัน
อืม
ยอมเสียรายได้วันนี้เพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่า
อืม
อ้าว
ส่วนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยจะหนักมาก
นะ อืม
เพราะต้องจองทำการล่วงหน้า
อืม
จะมีปัญหากว่าจะฟื้นตัวได้โน่นอีกน้อยต้อง6 เดือนนะครับถ้ามีติดต่อกัน
อืม
2-3 รอบเนี่ยก็ต้องถือว่าปิดงานกันไปยาวๆ
อืม
ม็อบอาจจะมีบ้างนะแต่ไม่ใช่สาระเพราะอาจจะถูกนำไปในทางที่ผิด
อืม
หรือถูกซื้อได้ง่ายนะครับ เจอการต่อสู้แบบสันติภาพที่น่ากลัวกว่ามากนะครับหาแกนนำที่ไหนก็ไม่เจอนะครับเพราะอยู่ในโรงงานร้านห้างร้านบริษัทเอกชนไม่ใช่บนถนน
อืม
เจ้าของบริษัทเอกชนนั่นแหละที่ออกปากให้รัฐบาลที่ประชาชนไม่สนับสนุนลาออก
อืม
จะใช้โฆษณาชวนเชื่อมากล่าวหาว่าคนไทยไม่รักชาติเท่าไหร่คนก็ไม่ฟัง พิธาก็เป็นเด็กวันซืนไม่ใช่หรือจะกลัวอะไร ถ้าดูถูกประชาชนแล้วเกิดประชาชนฮึดสู้มาแบบสันติ อุตสาหกรรมทั้งหลายก็ต้องหยุดชะงักหมด รัฐบาลที่คนสาปแช่งนั้นก็จะอยู่ยาก ลองมาดูกันว่าระบบราชการหรือผู้มีอำนาจอย่างสวข้างหลังก็คือคสช.จะทนทานได้นานสักเท่าไหร่ ประชาชนต่างหากที่เป็นผู้ทรงอำนาจอย่างแท้จริง แล้วอย่าไปมองหาแกนนำแบบสมัยสงครามสีนี่เป็นคนชั้นกลางคล้ายม็อบมือถือในสมัยปี 35 แต่ไปไกลกว่ามากกว่าและลึกซึ้งกว่ามากครับนี่
อืม
เห็นไหมฮะอันนี้ก็คือ
เรียกว่า อืม
ไม่ได้พูดถึงม็อบ นะฮะแต่พูดอ้างอิงไปถึงในยุโรป
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะเห็นนะครับว่าในยุโรปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ไอการนัดหยุดงานเนี่ยมันก็เป็
มี
นเขาเรียกว่าเป็นหัวเชื้อ
ค่ะ
เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการก่อ
อืม
การจลาจล
ใช่
นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย ตอนแรกเนี่ยมันจะสงบแบบนี้แหละ
อืม
เป็นการประท้วงสันตินัดหยุดงาน
พวกสหภาพแรงงานในยุโรปไงอืม
แต่ตอนหลังเนี่ยมันก็จะสุมเชื้อสุมไฟเข้าไปเรื่อยๆอย่างในปารีสมันก็เริ่มจากนัดหยุดงานแบบนี้นะ
ค่ะ ใช่ใช่
นะฮะ
อืม
ประท้วงกันไปเรื่องของตอนนั้นมีม็อบเสื้อเหลือง
ค่ะ
ไปสักพักหนึ่ง
อืม
มันก็จะเริ่มมีเงื่อนไขอื่นแล้ว
ค่ะ
เช่นมามีเรื่องกฎหมายบำเหน็จบำนาญ
อืม
ตอนหลังมันมีเรื่องเติมเชื้อฟืนก็ไปอีกเรื่องไปยิงเด็กอัลจีเรียตาย
เด็ก อืม
กลายเป็น ปารีสทั้งเมืองกลายเป็นทะเลเพลิง
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยที่เราบอกว่าปารีสโมเดลเนี่ยต้องให้ระวังเอาไว้
อืม
มีความน่ากลัวมาก
ค่ะ
นะครับประเด็นก็คือว่าที่ทำไมคุณพงศกร
อืม
นะฮะหรือว่าเสส้มหรือนายพลส้มถึงพูดแบบนี้
อืม
แล้วมาพูดในจังหวะที่ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
คุณปูนาท่านผู้ชมครับ
อืม
ว่า โอกาสที่พิธาจะเป็นนายกนั้นเนี่ยนะฮะ
ริบหรี่ริบหรี่
ริบหรี่เต็มที
ค่ะ
นะครับเอ๊ะ มันสอดรับกับใครที่พูดก่อนหน้านี้ปูนา
โอ้หลายท่านอะ
ที่บอกว่าครั้งนี้กูจะไม่ยอมอ่ะ
อ๋อก็
เห็นไหม
คุณอานนท์นำพา
ใช่ไหมแล้วไปโพสต์เลยว่านี่คือการชุมนุมแล้วที่มันเหมือนกันกับที่คุณอานนท์นายอานนท์นำพาพูดอ่ะกลับมาให้ดูทีดิ
อืม อืม ดูโพสต์อีกที
มัน มีรหัสร่วมที่เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือเห็นไหม ไม่ใช่ม็อบที่มีแกนนำนะ
อืม
นี่นะฮะเพราะหาแกนนำที่ไหนไม่เจอ
อืม
นะฮะประชาชนลุกฮือขึ้นมาสู้แบบสันติ
อืม
นะฮะไม่มีแกนนำ
อืม
นี่เห็นไหม
อืม
อานนท์พูดไหมว่าม็อบที่เกิดขึ้นนี้จะไม่มีแกนนำเหมือนกัน
บอกว่า เขาบอกเป็นม็อบออร์แกนิก
ม็อบออร์แกนิกไม่มีแกนนำแถมยังเป็นการประชุมเพื่ออะไรนะมาชุมนุมเพื่อ
อืม
สอดรับกับเรื่องสิทธิเสรีภาพหลักสิทธิมนุษยชนสากล อะไรกันไปว่าไปขนาดนู้นเลย
อืม ใช่
นะฮะซึ่งมันแสดงให้เห็นนะอันนี้แหละครับอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ติดตามเอาไว้
อืม
นะฮะด้านหนึ่งนะตอนนี้เนี่ยมันมีกระแส
ค่ะ
นะพยายามปลุกเร้ากันว่าไอ้180เนี่ย
อืม
มึงต้องมาโหวตให้ฝั่งนี้นะเป็นเสียงที่ประชาชน
อืม
เขาเรียกมาแล้วมึงห้าม
อืม
ทำอะไรที่ขัดกับเสียงประชาชน
อืม
นะฮะแต่อีกด้านหนึ่งก็จะมีแบบนี้
อืมไปกดดันด้านนอกสภา
ไปดูตามเฟซของพวกนี้เลยในช่วงก่อนจะถึงวันที่13มันต้องมีการปลุกเร้าปลุกระดมยิ่ง
อืม
ด้านหนึ่งคือก้าวไกลไม่ลดเงื่อนไขเรื่อง112เรื่องนิรโทษกรรม
อืม
นะฮะเรื่องปฏิรูปกองทัพไม่ลดแน่
อืม
สวเขาก็ออกมายืนยันชัดเจนนะฮะว่าถ้าเป็นแบบนี้เขาก็
ไม่โหวตให้
ไม่โหวตให้แน่
อืม
นะครับตรงนั้นแหละ ที่ทั้งหมดทั้งมวลมันจะเขม็งเกลียวมากขึ้น
อืม
นะฮะประกอบกับนี่มาแล้วเนี่ย
อืม
แต่จริงต้องบอกนะปุณา
ค่ะ
ผมว่าคุณพงศกรเนี่ยนะฮะ อาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องคุณใหม่นะ
อืม
เพราะว่าถ้าคุณพงศกรพูดว่าแหมถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคุณพิธาเนี่ยห้างร้านเอกชนเนี่ย อาจจะนัดกันแบบนี้
อืม
แต่ผมดูปฏิกิริยา ของว่าที่ รัฐมนตรีคลังของก้าวไกลเนี่ย แล้วไปพูดโน่นนี่นั่นเนี่ยนะฮะแล้วทั้งตลาดทุนนะทั้งเอกชน
คุณสิริกัญญา อืม เปิดธนาคารนู่นนี่นั่น
ซึ่งคือไม่เห็นมีใครออกมาบอกแบบ สนับสนุนสรรเสริญเยินยอเห็นด้วย
อืม
ทุกคนออกมาก่ายหน้าผากกันหมดอะนะ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย มันตรงข้ามกับสิ่งที่คุณพงศกรพูดนะใช่ไหม
อืม ใช่
ว่าถ้าเกิดว่าก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาล
อืม
ภาคเอกชนจะลุกฮือ
อืม
ผมสรุปแบบนี้ถูกไหม
ใช่
ภาคเอกชนจะลุกฮือผมว่าถ้าก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยและปรากฏว่ามีชื่อของใครที่เน่งๆเป็นรัฐมนตรีคลังน่าสนใจ
อืม
ผมว่าภาคเอกชนก็อาจจะสบายใจก็ได้นะ
โอ้โล่งอกอะไรอย่างนี้
โล่งอกซะเลยโล่งอกสักทีกูโดยเฉพาะทุนหนึ่งทุนใหญ่ที่เขาว่าจะไปล้มทุนใหญ่อะ
<laughs> เออ อ่าใช่
ใช่ไหมทุนใหญ่ก็อาจจะสบายใจก็ได้นะ
ใช่
แล้วไปดูหุ้นที่ผ่านมาดิ
โอ้ยอาจจะที่ดอนแดงๆนี้อยู่แต่ถ้าเกิดแบบก้าวไกลไม่ได้มันจะขึ้นเป็นสีเขียว
<laughs> ไม่รู้แต่ที่ผ่านมามันมีแต่
สดใสเลยก็ได้นะ
มันน้อยนะที่จะเป็นเขียวอะ
อืม ใช่
ส่วนใหญ่มันจะออกมาทางแดงหมด
อืม
ใช่ไหมอันนี้เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะคุณพงศกรไปเอาความ
อืม ไปอ้างร้านห้างร้านแถวไหน
ไปเอา ห้างร้านตรงนี้มาจากไหนไง หรือถ้ามีแค่ตรงนี้ต้องอย่าลืมนะครับคุณสมศักดิ์เจียมก็บอกนะฮะ
อืม
ว่า14ล้านเสียงเนี่ยมันแค่ 36% นะ
อืม
ของ 100%
อืม
นะฮะก้าวไกลจะเป็นเสียงส่วนน้อยนะ
อืม
อาจจะมีห้างร้านประท้วงอ่ะอย่างที่คุณพงศกรว่าแต่ก็ประท้วงอยู่แค่นั้นแหละ 36% น่ะ ที่เหลือเขาไม่เอาด้วยอ่ะ
ห้างร้าน ห้างร้านอะไรนึกไม่ออกเลยจริงๆแต่ว่าถ้าฝั่งนู้นที่มีเป็นธุรกิจร้านก็ร้านเหล้าร้านเบียร์นะอันก็ปิดก็ไม่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวสักเท่าไหร่
อ๋ออ้าว
นะคะอ่ะ คราวนี้อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูคอมเมนต์สักนิดหนึ่งนะคะว่าหลังจากที่คุณพงศกรเนี่ย
อ้าว เอาเหรอ
มีการโพสต์ไปแล้วคอมเมนต์เนี่ยในโลกโซเชียลว่ายังไงกันบ้าง
โอ้โหเดี๋ยวผมเดาก่อนได้ไหมบุญนะ
อ่ะ
ด้อมส้มต้องเข้าไปแสดงความเห็นด้วยเกลียวกราวคึกคักมากมายถูกไหม
ก็มีบ้าง
เอาเป็นไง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 
สลับกันกับบางส่วนอ่ะเอามาดูทีละอันเลยแล้วกันค่ะอ่ะเนี่ยนะครับอันแรกเลยบอกว่างงครับทำไมต้องเป็นก้าวไกลเท่านั้นเสียงของพรรคอื่นไม่มีคุณภาพหรือ
เอา เออ
ไม่มีความหมายเลยหรือครับ
เออ
พรรคอันดับหนึ่งตั้งไม่ได้พรรคอื่นๆเขาก็มีสิทธิ์รวมตัวกันจัดตั้งได้ไม่ใช่หรือครับ
เออ
เจ้าตัวเลยต้องมาตอบเองเลยบอกว่า
เออ
สิ่งที่พูดคือการไม่เคารพกติกาหรือเสียงประชาชนสิ่งที่จะมาทำลายเสียงของประชาชนคืออำนาจคสช.อุ้ยโยงไปนู่นคุณพงศกร
ที่มากับสว ที่มันจะที่จะดันพันธมิตรของตน
แล้วก็บอกว่าผมเนี่ยไม่ขัดข้องที่พรรคใดๆจะรวมเสียงมาแข่งขันในเวลานี้คือภูมิใจไทยหรือถอยให้พี่ป้อมพปชร.
อืม อืม
หรือจะรวมกับพรรครทสช.ก็ได้แต่ควรรวมเฉพาะสสที่มาจากประชาชนให้ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร
อืม อืม
จึงจะเรียกได้ว่าเคารพประชาชน
อืม
ถ้ายังขืนดึงดันก็ชอบที่ประชาชนซึ่งในที่นี้ไม่ก้าวล่วงพรรคอื่นในฝั่ง8พรรคเพราะเสียมารยาท
อืม
จึงแนะนำให้ระบบราชการผูกขาดและสวได้คิดกันว่าหากไม่เคารพเสียงฝั่งสภาผู้แทนถึงได้อำนาจมาปกครองก็ไม่น่าจะราบรื่นครับ
อืมเอา
อ๋องั้นแสดงว่าถ้าคุณพงศกรโพสต์แบบนี้นั่นหมายความว่า งั้น
ไม่ถ้าภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์
พรรค
แล้วก็เพื่อไทยเขารวมกัน
เอาคุณไม่ขัดใช่ไหม
ก็เกินนะ ถ้าเป็นแบบนี้ขัดไม่ได้นะ
ถ้าคุณพูด
แล้วถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเขาเสนอชื่อสมมติเสนอชื่อคุณอนุทินหรือเสนอชื่อคุณเศรษฐาหรือเสนอชื่อคุณ
อืม อืม
พลเอกประวิตร แล้วสวก็ผ่านให้เพราะว่าไม่มีประเด็นเรื่อง112
อืม อืม
อ้าวคุณก็ห้ามขัดนะ
นั่นก็แสดงว่าเนี่ยมันก็จะไม่เป็นการไม่เคารพกติกาหรือเสียงประชาชนแล้วนะเพราะอย่าลืมว่าพรรคอื่นๆที่เขาได้มาก็เสียงประชาชนเหมือนกันนะ
เออไม่ทำไมต้องคิดว่าเพื่อไทยจะต้องไปจับกับก้าวไกลอย่างเดียวล่ะ
อ๋อ เออน่าสิ
ถูกไหม เพื่อไทยไปจับกับ่ภูมิใจไทยได้ไหม
ใช ได้
วันนั้นคุณอนุทินยังไปเยี่ยมวันเกิดไว้ทีวีเลยคุณอะไรคุณโอ๊กอะไรเนี่ยยังออกมารับเลย
เออ
ยิ้มหวานชื่นกันอยู่เลย
เขาก็รู้จักกันมานาน
เนอะจะมาจับกับพลังประชารัฐได้ไหม
ได
ก็คนพลังประชารัฐก็คนเก่าคนแก่เพื่อไทยเยอะแยะ
้ ก็คุณอะไรอ่ะที่เพิ่งย้ายไปอยู่กับเพื่อไทยอ่ะคุณ อะไรนะ
คุณสุชาตินะ
คุณสุชาติ
ที่ตอนเป็นประเด็นนะคุณไอ้คุณนี่ด้วย
สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
คุณสุริยะกับคุณสมศักดิ์
สมศักดิ์
เห็นไหมชื่อ
<laughs> คุณสมศักดิ์เทพสุทินสองท่านเนี้ยก็เคยอยู่พรรคพลังประชารัฐมาก่อน
ลืม กระทั่งรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเราบอกเลยว่าเมื่อไม่มีลุงตู่กับคุณพีรพันธ์เนี่ย
อืม อืม
ก็หมดเงื่อนไขเรื่องเป็นพรรคเผด็จการ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
เพื่อไทยจะมาทำงานด้วยก็ไม่เห็นแปลก
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมที่จะแปลกหน่อยๆคือประชาธิปัตย์เท่านั้นเอง เพราะเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานตั้งแต่ปี53แล้ว
ค่ะ อืม
เนี่ยถ้าจะมาจับมือด้วยกันอันนี้ผมว่าที่แปลกสุด
อืม
นะอ้าวเห็นไหม
ค่ะ
มีอื่นอีกไหมมีคอมเมนต์อื่นอีกไหม
มีค่ะเอามาดูต่อไปกันเลย
ให้ดูหน่อยเนี่ยนะฮะ
นะคะ อันนี้บอกว่า ทำไมคนจังหวัดเล็กๆถึงเป็นคนไม่มีคุณภาพก็ตรงนั้นไงไปบอกว่าเป็นกทมปริมณฑลไงเขาบอกว่าทำไมคนจังหวัดเล็กๆถึงเป็นคนไม่มีคุณภาพในเมื่อสนับสนุนคนเท่ากันการออกมาใช้วิธีอหิงสา
เอา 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 อืม อืม
อาจใช้ได้ในระยะเวลาสั้นๆอย่าลืมสภาพเศรษฐกิจส่วนบุคคลมันไม่สามารถอยู่ได้ถ้าไม่ทำงานหาเลี้ยงชีพอ้าว
อืม อ่า อ่า มีอีกไหม
มีแล้วก็บอกว่า
ไป ยาว
ผมอันนี้คือเป็นการมาสอนรับนะแล้วให้เห็นเลยว่าเนี่ยถ้ามันมีถ้าแบบมาปลุกเราเงี้ยมันก็มีคนพร้อมจะทำเขาบอกว่า
อืม เอาคือเรานำเสนอทั้งสองฝ่ายล่ะนะ
นี่เขาบอกครับผมเคยเขียนลงในเฟซส่วนตัวในการต่อสู้กับเผด็จการทหารด้วยวิธีการอหิงสาปิดประตูอยู่กับบ้านปิดประตูโรงงานร้านค้าและการงานแทนการลงถนนให้เผด็จการฉวยโอกาสเอารถถังและปืนใหญ่ออกมา
อืม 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 อืม
ดูซิว่ามันจะพาทหารมาบังคับทุบประตูบ้านให้เปิดไหม
อืม
อหิงสาคือคาถาและวิชาปราบขบฏเผด็จการทหารที่ดีที่สุดแห่งยุคสมัย
อืม
ถ้าเป็นสมัยโบราณทำไม่ได้ครับเพราะโครงการวิถีชีวิตต่างกันแล้วก็บอกว่าก้าวไกลเรียกร้องประชาชนอสิงหา
อืมอหิงสาอหิงสา
อหิงสานะคะแล้วก็บอกว่าโอ้หลายคนก็มาเห็นด้วยนะแล้วก็อันสุดท้ายเลยบอกว่า หยุดรถกลางถนนทุกเส้น ตรอกซอยในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสักครึ่งวันดูครับจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องครึ่งวันหรอกครับแค่หยุดสัก3 นาทีคันหลังก็ด่าเลยฮะ
คันแรกก็จะโดนทุบแล้ว <laughs> มีไหมคะคุณไทย
อ่า นะ นะฮะ
นี่เขาบอกว่า
โอ้โหยาวยาวยาว
นี่บอกทำไมคะคนเลือกเพื่อไทยและพรรคอื่นๆไม่ใช่เสียงคุณภาพหรอ
อ๋อแกก็ตอบแบบเดิมอะนะ
ก็บอกว่าไม่ก้าวล่วงครับนู่นนี่นั่นก็ดึงไปที่สวนะคะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นความคิดของฝ่ายก้าวไกลฝ่ายเดียวและกองเชียร์ที่สนับสนุนหรือเปล่าครับ
อืม
อย่าเหมารวมหมดและพูดเหมือนเสียงของก้าวไกลมีคุณภาพสูงสุด
อืม อืม
พรรคการเมืองที่มีคุณภาพสูงสุดคล้ายคำพูดของคุณ
อาจารย์เสรีวงษ์มณฑาสมัยกปปสเลยนะครับผม
แสตรีพุทธาสมัยกปสเลยนะครับ แล้วบอกว่าและพูดแบบนี้เหมือนยุคของสุเทพเทือกเลยที่ขู่แล้วก็อ้างคำว่ามวลชน
มวลมหาประชาชนโอ้โหนี่ตอกเจ็บนะ
มวลมหาประชาชนเลยครับ
นี่ตอกเจ็บนะ อ่ะประมาณนี้แต่สำคัญนะครับก็คือให้เห็นเท่านั้นเองว่ามันมีการขยับแล้ว
อืม อืม ค่ะ
เพราะแน่ๆเนี่ยความแน่ๆของแน่ๆของเรื่องนี้เนี่ยก็คือว่าโอกาสที่พิธาจะได้เป็นนะ
อืม
ตรงนั้นเนี่ยซึ่งก็ต้องมารอว่ากันวันนั้นแหละนะครับเนี่ยแล้วก็อีก7วันแล้วมันจะเกิดอะไรตรงนั้นมันก็สารพัดเรื่องอ่ะเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อีก 7 วัน อืม ค่ะ
เนี่ยจะองค์ประชุมพอจะโหวตอีกทีไม่คงไม่ครบอะไรยังไงเดี๋ยวก็ดูกันไปนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยเอานะฮะ
อืม
มันจะมีเหตุมีอะไรหลายเรื่องเยอะแยะตะแป๊ะไก่ไปหมดนะครับตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
แต่ให้ดูว่า ข้างในสภาก็อันหนึ่งประธานสภาก็ว่าไปอันหนึ่งแต่ทั้งหมดเนี่ยมันบีบมันรัดมันเขาเรียกมันเข้มงวดเข้ามาแล้วสถานการณ์มันจวนจะเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
โรงลิเก
อืม
นะฮะซึ่งจริงๆต้องบอกว่ามันก็เริ่มผุๆแล้วนะ
ค่ะ
กรณีที่ไม่เสนอชื่อคุณพิเชษเนี่ย
อืม
นะเตรียมกันไปแล้วมึง
อืม
นะคือมันมีสองเรื่องนะจริงๆ
ค่ะ
เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องไอ้ MOU ไม่ใช่ MOU ไอ้ข้อแถลง4ข้อเนี่ย
ล่าสุดก่อนที่จะมีการเสนอท่านวันนอร์เป็นประธานสภา
ซึ่งดูเหมือนกับ พอหลังจากมีข่าวออกมาแล้วเราออกมาพูดแล้วหลายคนก็ออกมาพูดว่าไอ้นี่มันมัดตาสังด้วยกันนะรู้สึกคุณชลน่านก็หน้าตาไม่ค่อยดีนะ
ค่ะ อืม โอ้โหนะตึงอะตึง
สีหน้าท่าทางไม่ดีนะคุณสุทินออกมาบอกก่อนว่าแบบเฮ้ย
ค่ะ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ไม่ได้ดูเลย
นะฮะแล้วดูเหมือนเรื่องนี้คุณชลน่านก็ไม่รู้เรื่องก่อน แต่จังหวะนั้นเหมือนกับมันต้องตกกระไดพลอยโจรไปแล้ว
อืม อืม
ก็ไม่รู้ตอนหลังก็มาแก้เหมือนกันว่าไม่ได้ผูกมัดอะไร
อืม
เป็นแค่แถลงการก็แก้ได้เปลี่ยนได้เพราะมันไปโยงเรื่องนิรโทษกรรมไง
อืม อืม
แล้วอย่าลืมว่านิรโทษกรรมมันเป็นแผลเดิมที่เพื่อไทยเขาเคยโดนกระซวกแบบ
ใช่แล้วก็ อืม
ใช่ไหมตอนสุดซอยอ่ะ
อืม
ใช่ไหมแบบนั้นอ่ะ
แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องของนิรโทษกรรมอันเนี้ยในฉบับของแบบของก้าวไกลเนี่ยมันไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาตรงที่มันเป็นนิรโทษกรรมแสดงออกทางการเมืองต้องย้ำคำนี้
คือเขากำหนดเลยว่านะฮะ
อืม
ส่วนใหญ่เอาพูดง่ายๆอ่ะว่าจะนิรโทษกรรมไอ้ พวกที่ โดนคดี112อ่ะ
ใช่
ไม่รวมไปถึงทักษิณ
อืม
เขาอธิบายแบบนี้ตอนหลังเพื่อให้เพื่อไทยสบายใจ
อืม
นะครับแต่ตอนนี้ปรากฏว่าอ้าว แล้วเสื้อแดงที่มันโดนคดีไปล่ะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยถูกไหม
ใช่
นะฮะอ่ะไม่ต้องพูดถึงกปปสเพราะกปปสก็โดนเหมือนกันมันไม่ใช่ในเสื้อแดงพันธมิตรเสื้อแดงกปปสโดนเหมือนกันหมด
อืม ค่ะ
เอามายกให้ทักษิณ
อืม
แต่เสื้อแดงล่ะชาวบ้านล่ะ
ใช่
คนลากหญ้าล่ะ
อืม
ถูกไหมที่โดนกันไปล่ะอ้าว
นั่นสิ
ถูกตรงนี้เขาก็เฮ้ยแปลว่าอะไรวะ
อืม
ถูกไหมแล้วจะมายกให้พวกแค่โดน112เหรอ ใช่ไหมเฮ้ย
ใช่
อันนี้ก็อ้าวใช่ไหมเสื้อแดงก็ เป็นประเด็นเหมือนกันเพราะเขาก็ต่อสู้เหมือนกัน
ค่ะ
ไม่มีเขาตอนนี้จะมีพวกคุณหรือตอนนี้
อืม
เห็นไหมอ้าวถ้าเป็นแบบนี้มันก็เป็นประเด็นได้นะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือมันคือเรื่อง112แฝงเอาไว้นั่นแหละปูนาแฝงเอาไว้ในเรื่องของนิรโทษกรรม
ใช่ ใช่ อืม
ตรงนั้นเนี่ยเข้าใจว่าคุณชลน่านไม่รู้เรื่อง นะไปอยู่ตรงนั้นก็ ต้องตกกระไดพลอยโจรเพราะไม่งั้นพรุ่งนี้ วงแตก
อืม
ใช่ไหมไม่อยากให้วงแตก
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอ ไปตกกระไดพลอยโจรตรงนั้นมันกลายเป็นมัตตาสังเข้าไปด้วยกันเลยไงนี่เรื่องที่หนึ่ง
ใช่ ค่ะ
เรื่องที่สองก็คือเรื่องที่มีประเด็นกันและเดินไปโวยวาย
อืม
ใช่ไหม
เขาแต่สุดท้ายคุณชนะก็
ท่านผู้ชมรู้อยู่แล้วล่ะ มาเคลียร์ใจกันได้ตอนนั้น
แต่คุณสุชนก็ออกมาเป็นเสร็จว่าไม่ได้ไปโวยวายแค่ไปถามแต่อาการมันดูเหมือนไม่ใช่ไปถามใช่ไหม
ไม่แต่มันแปลว่าทั้งหมดเนี่ยที่มันเล่นอะไรกันอยู่
อืม ใช่
แล้วมันแบบว่า ไอ้ข้างในกับข้างนอกเนี่ย มันคนละฟีลลิ่งกันไง
ค่ะ
ข้างนอกกับแบบหนึ่งรักกันดี love
อืม
อีกข้างในมันทะลักออกมาแล้วไงมันจะไม่ไหวแล้วไง
อืม
ถูกไหม นะอ่ะก็ดูกันไปครับนะฮะ
อืม
ว่า ก่อนวันที่
ค่ะ
13นะฮะจะเกิดอะไรอย่างไรขึ้น
อืมแล้วก็อย่างที่ดรบอกว่าไอ้นิรโทษกรรมเนี่ยมันเป็น
นะฮะ
<laughs> เขาเรียกว่าสิ่งที่เพื่อไทยเคยโดนมาแล้ว เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ
คือทั้งนิรโทษกรรมทั้งเรื่องปฏิรูปกองทัพทั้งเรื่องของยกเลิกกฎอัยการศึกทั้งเรื่อง
อ่า อืม
ยุบกรมนเนี่ย
อืม
คือมันเป็นแผลเก่าของเพื่อไทยทั้งนั้น
ซึ่งเรื่องนี้คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติเนี่ยออกมาเตือนแล้วนะตั้งแต่เมื่อวานนะคะเขาบอกเลยว่าไอ้นิรโทษกรรมของฉบับก้าวไกลเพื่อไทยเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบรัฐบาลเขาใช้คำนี้เลยนะ
คือถ้าได้เป็นก็อยู่ไม่นานแต่แล้วค่อยไปว่ากันเรื่องนี้แล้วกัน
อืม
ที่ปูนาพูดจะถูกแล้ว
อืม อืม
สมมุติว่าพิธาได้ผ่านไปได้หาได้70เสียงสว
ค่ะ
มีสวใจดีใจดียกมือให้เนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นเหมือนก็อาจจะไปเจอด่านที่คุณนิพิษบอกก็คือ
อืม
อาจจะอยู่ได้ไม่นาน
อืม
นี่ประเด็นที่สองนะครับ
แล้วชอบคำหนึ่งของคุณนิพิษเขาบอกว่าจงอย่าเดินเข้าไปในจุดที่มีคนเดินไปแล้วและไม่ได้เดินกลับออกมา <laughs> เขาบอกเขาใช้คำนี้
เขาไม่สนหรอกื
อ ม
เขาไม่สนหรอกเขามั่นใจในตัวเองมากขนาดนี้
อืม อืม